Loop de loop and pull, and your shoes are looking cool.
รีบโหลดเกมดิเหี้ยกูขนลุกแล้วเหี้ยมีไอ้ขาวมาจ้องหน้าตากูอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย กูรู้กูหล่อนะแต่มึงไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้เหี้ย เออเหี้ย ฉี่จะแตกแล้วเนี่ย โอ้โห นี่บ้านกูเหรอหรือว่ากูเป็นคนรับใช้วะ นะฮะนี่คือบ้านของแบ็คแมนนะเออ เฮ้ยเหี้ยอะไรน่ะ อ๋อเกมไม่โหลดอีก <laughs> กูคุณกลัวไหมเนี่ยเออกลัวก็ได้ แม่จ๋าช่วยดูช่วยหมูเด้งด้วย โหขยะเต็มไปหมดไอ้เหี้ย มึง แดกเหี้ยอะไรโค้กเยอะชิบหายเลยเหี้ย ประตูเปิดได้ไหม โอเค มึงคิดว่ากูเข้าใจไหมไม่ กูปิดเสียงเกมไว้ไหนไอ้เหี้ยพวกมึงจะได้ยินเสียงกูอย่างชัดเจนนะ เนี่ย ดูดิไอ้เหี้ยแม่งแดกโค้กโอ้โหเหี้ย แดกเยอะกว่ากูอีกเหี้ยกูแดกกู ว่ากูก็เก็บเรียบร้อยนะแต่อันนี้แม่งหนักกว่ากูอีกเหี้ยกูเนี่ยบรูซเวลนะฮะไอ้เหี้ยขยะสังคมไอ้เหี้ยแดกแต่โค้ก เนี่ยแบทแมนเหี้ยแบทแมนไม่ใช่ตกอับไอ้เหี้ย แดกแต่โค้กไอ้เหี้ย แล้วนั้นมีอะไรบ้างวะนั่นน่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยใครมันขี้แตกวะเนี่ย แม่งโหฝนตกเหี้ยนักหนาวะไอ้เหี้ย ที่บ้านที่ประเทศกูยังไม่มีอย่างนี้นะไอ้เหี้ยมีแต่แดด ทนไม่ได้ เช็ดเช็ดเช็ด พื้นดำชิบหาย มีอะไรอีกไหมเนี่ย ตรงนี้ต่อโอเคแล้วใครมันมาขี้แตกตรงนี้วะไอ้เหี้ย เม็นไหลเหรอ ไม่ดิไม่ขี้โอ้โหกระดาษเต็มไปหมดเลยไอ้เหี้ย แม่งใครมาชักว่าวตรงนี้วะไอ้เหี้ยแม่งชักว่าวไม่ยอมทิ้งแม่งปัญญาอ่อนชิบหายเลย นี่อย่าทำตามนะไอ้เหี้ยโอ้โหโค้กมันก็ยัดในนี้พ่อมึงตาย อย่าให้กูรู้ว่านี่บ้านใครเหี้ยเดี๋ยวกูเอาไม้กวาดทิ่มปากแม่งเดี๋ยว นี่ ตอน มึง ตอนกูโดนแม่ใช้งานกูก็พูดอย่างเงี้ย <laughs> แล้วกูไม่แนะนำให้พูดตามเหมือนกูนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่เอามาตีนะ ปิดมีมารยาทไอ้เหี้ย ประตูล็อก โหเหี้ยคราบอะไรดำๆเต็มไปหมดวะเนี่ยไอ้เหี้ย แม่งเจ้าของขี้แตก มันเช็ดได้ไหมอ่ะ อ๋อ แล้วใครเคาะเหี้ยอะไรเนี่ย เปอร์เซ็นต์ขออนุญาตเปอร์เซ็นต์เกมเพิ่ม ได้แล้ว เช็ดนานยังวะ เหี้ย แม่งบ้านอยู่รกเกี่ยวกับสลัมไอ้เหี้ย กระดาษเต็มไปหมดไอ้เหี้ย เนี่ย เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เอาอีกมาต่อยกูไหมมาต่อยกูไหมอยู่ไหนอยู่ไหน อีนึกว่าจะแน่ไอ้เหี้ย กูมีปืนปากกานะกูขอบอกไปเลยเหี้ยกูมีปืนปากกานะ มันแล้วแต่ดวงกูไอ้เหี้ยว่าจะยิงออกไม่ออกไอ้เหี้ยถ้าออกก็นั่นแหละ กูก็เข้าคุกส่วนมันก็นอนโรงพยาบาลหยอดน้ำข้าวต้มไป แม่งเอ้ยทิ้งดูทิ้งดิ กูถือไม้ไว้อย่างนี้ดีกว่ากูโดนทำร้ายร่างกายกูก็จะทำร้ายมันกลับด้วย นี่นะเด็กๆอย่าทำตามอย่างไอ้ที่เจ้าของบ้านทำไว้นะฮะนักเรียน มาดิเด็กๆไอ้เหี้ย เนี่ยแม่งกินแล้วทิ้งขว้างเนี่ยรู้เปล่าว่าคนที่ลำบากก็คือตัวเรานะ แล้วใครปิด อ๋อ นี่นะแม่ก็ลำบากนะนี่ดู เวลาเนี่ย กินอะไรต้องทิ้งลงถังขยะนะ ที่โรงเรียนก็ด้วยภารโรงไอ้เหี้ย อย่าพูดถึงไอ้เหี้ย แต่เงินเดือนพวกเขาน่าจะดีอยู่แหละ มั้ง เนี่ยใกล้ทำใกล้เสร็จแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย มันจะน่ากลัวเลยผีก็ไม่เห็นมีมีแต่ผีขาวดำๆกูควรกลัวหรือว่ากูควรแบบ ว้าวนั่นคนขาวว้าวอะไรพวกนี้ ใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียว มั้ง นี่เสร็จแล้ว ก็ใครมันคอเหี้ยอะไรวะ เปิดประตูนี้ดูแล้วกัน เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย พ่อมึงตายเหี้ย โค้กเต็มเลยเหี้ยดำๆอะไรก็ไม่รู้มันจะกับเมนนี่เหี้ย มีกุญแจด้วย โอเค ในประตูห้องนี้ต่อ ออฟฟิศคี ห้องทำงาน โอ้โห กระดาษทิชชู่เต็มเลย ทำไมนี่มันเหมือนถุงยางเลยวะ กระดาษทิชชู่ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย รกเอกสารลำไอ้เหี้ยเอ้ย เอกสารเต็มไปหมดไอ้เหี้ยพนักงานเดือนเงินเดือนนี่ใช่ไหมไอ้เหี้ยทำโอทีไอ้เหี้ย น่าสงสารชิบหายเลย ไม่เขียนอะไรวะ Take trash บินขยะ งั้นเหรอ ไม่ไปทิ้งรวมขอโทษที ตรงไหนคือ ตรงไหนที่มีเป็นรังอย่างนี้ กูก็คิดว่าเป็นที่ทิ้งขยะหมดแหละ โอเคครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ นี่ฮะ เนี่ย นี่เหี้ยโค้กไอ้สัตว์เบาหวาน เสียงเหี้ยอะไรวะ What มาเช็ดทำความสะอาดครับ แม่งเอ้ย อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยมึง เหี้ยปัญญาอ่อนจริงแม่ ตัดห้องนี้ต่อ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็มาเป็นไมเกมต่อหน้าห้องกูเหี้ยปัญญาอ่อนชิบหายเลย เสียงเหี้ยอะไรวะ แม่งเอ้ยคราบก็สีดำแม่งเป็นสีกับพื้นด้วยนะเหี้ยกูก็มองเห็นยากชิบหายแล้วเหี้ย นี่มีคอมด้วยเหี้ย วาดอะไรวะสงสัยวะ หน้าคน เสียงอะไรวะมันดัง รำคาญชิบหายเนี่ย เมื่อกี้โทรศัพท์กูกระตุกด้วย มีนาฬิกาด้วย เหี้ยอะไรวะ ดังชิบหายเลยเหี้ย นาฬิกาบ้านพ่อมึงไหนที่ปลุกตอนตีเนี่ยตอนเที่ยงคืนนี่เหี้ย มึงตื่นมาทำไมวะเหี้ยพ่อเหรอ เฮ้ยหัวใจวาย อะไรเนี่ย อ๋อสเก็ตบอร์ด มีเช็ดทำความสะอาดครับพี่น้องฮะ แม่งคนแบบงานละเอียดครับพี่น้อง มั้ง ข้อหาพ่อเนี่ย แค่นี้กูลำบากพอแล้วเหี้ย ใครเคาะว่าไปดูดิ คอมพิวเตอร์วิทยาชีฟรี น่าสนใจน่าสนใจ โอ้อะไรเนี่ยปัญญาอ่อนที่หายเลยบูชา แล้วมึงมาทีโพสใส่กูทำไมเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย แล้วใครปิดประตูวะ What ปัญญาอ่อนชิบหายเลย ค้าง เฮ้ยเหี้ยพ่อมึงตาย เออไอ้เหี้ยแม่งไล่กูแล้วไอ้เหี้ย ไหนอะ โอ้ยเหี้ยยัดแม่โอ้โห เข้าไปอันนี้มึงใครเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคพี่ผมว่าไงผมพูดว่าไงผมก็ว่างั้นพี่ มึงพูดภาษาอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยอยากจะ Transformer เลยไอ้เหี้ย เอาไปก็ได้วะ ลาก่อนพี่ เย่ ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย อะไรดำๆเนี่ย ending ที่4โอ้โหพ่อมึงตายเหี้ยมึงเก็บขยะไม่เรียบร้อยมึงตายยังไงมึงก็ตายอยู่ดี ending ที่4โอ้โหพ่อมึงตายเหี้ยกูไม่เล่นแม่งแล้วเกมบูด